เรามาดู Solar Cell Street Light Street Lamp ตัวนี้เป็นโมเดลที่ค่อนข้างจะเป็นพรีเมียมเป็น IP65 ซึ่งเป็นรุ่น S-001 ความสามารถของมันคือเป็น Photo Sensor ซึ่งสามารถจับการเคลื่อนไหว ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหว lamp ก็จะออกสลัวสลัวนะครับ แต่ถ้ามีการจับการเคลื่อนไหวได้โดยตรงปุ่มตัวนี้ lamp ก็จะสว่างขึ้นทันทีเลย ซึ่งจะเป็นการ save พลังงาน Energy ให้ได้ถึง 6-12 ชั่วโมง ต่อคืน ซึ่งมันจะ save พลังงานได้ค่าใช้จ่ายได้ ต่อเดือนนี่ค่อนข้างเยอะ ครับ และเดี๋ยวเราจะไปดูว่าการใช้งานของมันเป็นยังไง ซึ่งหลังการติดตั้งเราก็จะมีขา ซึ่งเป็น body ตัวนี้ก็จะเป็น body เหล็ก โครง ก็จะแข็งแรง ทนทาน แล้วก็จะมีน็อตล็อกให้นะครับ ตรงนี้ 4 ตัวก็จะประกอบไว้ให้หมด พร้อมพุก 4 ตัว ซึ่งติดตั้งเสร็จกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ มันก็จะ ติดทันที เมื่อมีแสงเข้ามากระทบตรงนี้มันก็จะดับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสถานที่จริงกัน ต่อไปเลยครับ เดี๋ยวตามกันมาครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ 60 วัตต์ ซึ่งคุณสมบัติของมันคือ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน save พลังงาน และ save ค่าใช้จ่าย ครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตว่ามันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบ auto ซึ่งสามารถปิดเปิดเองอัตโนมัติ เมื่อ แสงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า โคมไฟตัวนี้ก็จะทำงานอัตโนมัติ การติดตั้งง่าย ไม่ยาก และอายุการใช้งาน ไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะครับ คุ้มแน่นอนกับการใช้ค่าไฟ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันเลยครับ โคมไฟชนิดนี้เป็นแบบ auto นะครับ จะมีปุ่มตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ เราดูนี้จะมืดหมดเลย จะไม่เห็นเลยว่า เป็นไฟสลัวสลัว แต่เมื่อเราเปิด แค่ปุ่มนี้ติดตั้งเสร็จเรากดแค่ปุ่มเดียวปุ่มเขียว จะมองเห็นว่าตัวนี้ แสงสว่าง ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งอายุการใช้งานช่วงกลางคืนก็ประมาณ 6-12 ชั่วโมงนะครับ ตัวหนึ่งก็ค่าใช้จ่ายก็อยู่รวมค่าติดตั้งไม่เกิน 1,400 บาทนะครับ ซึ่งผมว่าเหมาะกับการใช้ กลางคืนพวกที่ไม่ค่อยอยู่บ้าน ใช้ตัวนี้จะปลอดภัยมาก ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์ไว้แค่นี้ และรอบหน้ามีอะไรดีๆ เราจะนำมานำเสนอ สวัสดีครับ